Good morning คนผมตั้ง เป็นจั่งใดเฮ้ย เป็นมะงงมะเงงหวะ <laughs> อุ๊ย เฮ้ย เป็นจั่งใด เอ้ย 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 ฮักมันเดอีหมานี่ ฮักมันเดอีหมา อะดึงดัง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  อะดาดาดา อะดาดา อะดาดาดา เฮ้ย ขี้คร้านแอวยาวเอ้ย อืม เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย ปะ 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 ป๊าป๊า มาม่า เบบี้ <laughs> ป๊าป๊า มาม่า เบบี้ <laughs> ฮะ ฮะ.